สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านอยู่กับช่อง COIN สี่แปดสองหก วันนี้เราจะมาสอนวิธีเบิก ถั่วมินิ นะฮะ ให้เข้าไปในเอ่อ เข้า เข้าไปในเกมของเรานะฮะ เบิกถั่วมินิ นะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะฮะ อันดับแรกลองเออให้เราลองผูกมัดมัดอีเมลนะฮะ เขาเขาจะได้รู้ว่าเรานั้นใช้อีเมลอะไรในการเล่นเกมเนอะ ต่อไป ให้ไปที่งบบัญชีนะฮะ นี่ สำหรับคนที่ถอนไม่ได้นะฮะ ก็แสดงว่าว่าไปตรวจสอบวันที่ของคุณ ถ้าไม่ใช่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะ ถ้าไม่ใช่วัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ เนี่ย ก็ไม่สามารถเบิกได้ สำหรับคนที่เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะ จะสามารถเบิกได้นะฮะ ก็เป็นรายเดือนนะ ดูวันที่ของผม ยี่สิบห้า นะฮะ มา มาถอนกันเลย ซึ่ง มา มาเริ่มถอนกันนะฮะ กดเบิกเลย กดเบิกนะ ถ้าจะถอนเงินก็ยังไม่รู้วิธีถอนนะ มากดเบิกเงินถั่วมินิ ป้อนจำนวนถั่วมินิที่คุณต้องการเบิก ผมขอเป็น หนึ่งพัน ก็แล้วกันนะฮะ กดโอเค แล้วก็พอมันขึ้นหน้านี้แล้ว สำหรับคนส่วนใหญ่นะ ทำไม่เป็น เดี๋ยวผมจะสอนกันเลย อันดับแรก จำตั้งแต่ต้นได้ไหม ให้ไปผูกมัดอีเมลนะ ก็จะได้อีเมลนี้มานะฮะ เป็นอีเมลที่คุณใช้ กดรับตรงนี้ พอกดเสร็จแล้วให้ไปเข้าแอป Gmail นะฮะ เข้าแอป Gmail นั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยว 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 เออ เข้าไปที่แอป Gmail ตรงนี้ นี่ก็จะมี Mini World นะฮะ ให้คลิกไปที่จิ้มไปที่ Mini World เลย แล้วก็ มันก็จะมีรหัสนะฮะ ยืน รหัสยืนยันคือ A เอ่อ รหัสยืนยันนะฮะ แต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปเนอะ ให้กรอกรหัสยืนยันตามนี้เลย นะฮะ ให้กรอกรหัสยืนยันตามที่อีเมลนะฮะ ตามที่ เอ่อ แบบ ตามที่ คุณนั้นได้รับมานะฮะ ของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ สำหรับใครที่กรอกตามผมนี้ไม่ได้แน่นอนไม่ได้นะฮะ ต้องกรอก รหัสยืนยันของตัวเองที่ตัวเองได้รับมา มา ต่อไปก็คือไปที่ มาอืม ให้เราเข้าไปที่เว็บนี้เลย นะฮะ รหัสยืนยันคือ เอ เจ็ดหนึ่งสี่สี่ห้า เนอะ ชึบ พอเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะฮะ <coughs> ยื่นการถอนเงินสำเร็จ ตรงนี้ก็จะลดลงมานะฮะ <coughs> สำหรับใครที่ไม่กรอกภายใน ห้า นาทีก็แสดงว่าไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเขาจะ ส่งรหัสยืนยันมาแค่ ห้า นาทีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลา ไปก่อนเนอะการถอสอนนี้สำเร็จแล้วนะฮะ ไปและบ๊ายบาย